สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาเพื่อนๆมาขุดมันเหลืองแล้วก็มันเทียนเด้อค่ะ
จะแม่นบ่พูดบ่ตัวนี้
อันนี้อยู่หน้าสวนพวกเราเองนี่แหละค่ะ
นี่อยู่นี่จ้ะ จะแม่นบ่แม่น
ปีที่แล้วก็มาขุดอยู่ตรงนี้แหละค่ะ แล้วที่นี่ปีนี้เพิ่นก็
โอ้ เดี๋ยวก่อน
เห็นไอ้เครือนะคะพ่อบ้านมันเห็นเครือ
เดี๋ยวก็ไปขุดแมงกิโลเลยไหม
แต่ว่า ลองเบิ่งก่อนว่าสั่นว่าแม่นอยู่บ่เครือนี่
เออแม่นบ่
แม่นเออ
ก็ยังมันน้ำบนเรื่องหัวหลายนะ
หัวน้อยหรือหัวใหญ่ล่ะ
หัวเก่ามันอยู่นี่
หัวเก่า
เด้หัวเก่ามาได้นี่หัวใหม่พี่เด้ แล้วหัวใหม่
เจอแล้ว
หัวเก่ามันนี่ นี่หัวเก่ามันนี่นี่
คือเป็นตะยาวแท้
โอ้โหเจ้าว่าตัวพุ่นละหัวเก่ามันได้นี่หัวใหม่มันลงคือกันเสียบซ้ำกันเลย
อ๋อ เอ้าหัวเก่ามันแก่เหรอ
ก็หัวเก่าปีก่อนดิจ้ะ
อ๋อปีก่อนเราบ่ได้มาขุดเนาะตรงนี้ ตรงนี้เราบ่เห็นไงเราขุดอยู่ข้างๆมันบ่ อ๋อ
เห็นเนาะหัวเนาะ
อาดหัวใหม่ ใหญ่เด้อ
พูดเนาะ ขุดแต่ลึกประมาณเป็นท่อน
หัวใหญ่เลยเนาะ นี่
โอ้หัวบอกไงวะ
รอบนี้หัวใหญ่เด้อค่ะปีที่แล้วยังบ่ใหญ่ซ้ำหัวนี้เนาะ
เออเดือนนี้เดือนตุลาคมมาแล้ว
เดือนตุลา
ที่ผมหาโอ้เลยก็
นี่ได้หนึ่งหัวแล้วไปต่อ
จะถมไว้ถมเครือไว้
<laughs> ไปต่อ ถมไว้แล้วปีหน้าก็ได้มาขุดใหม่แล้วค่ะนี่
เออถมเครือไว้ปีหน้าลงมาเก่า บม อันนี้คือมันเหลือง มันเหลืองไม่ใช่
มันเหลือง
เหลืองไม่ใช่
บ้านเฮาเอิ้นมันเหลืองแต่ว่าภาคกลางน่าจะเป็นมันเทียนเนาะค่ะเพื่อน
มัน ลงมา
เจอแล้ว ต้องไล่เครือไปซะก่อน
โอ้มาลึกเลย ที่อยู่นอก
อยู่ข้างนอก <laughs> แรกนึกว่าอยู่ข้างในเนาะ
ที่อยู่นอก โอ้อยู่นอก
เครือใหญ่ปะ
ก็ใหญ่นี่เลย ลงไป นี่ สองเครืออยู่นี่
นี่ เจอแล้ว
นี่เครือนี่
เจอพื้นที่แล้ว
หันตัวนี้หันนี่คือซีซั่นได้เพราะว่ามันดินแก่นหัน
บ่คือจังเมื่อกี้แม่นบ่
ดินอ่อน
กี่ดินอ่อนอันนี้ดินแก่น
ลงไป สั้นกูดุดเดียวเพราะว่า
หักซ้ำ
หักว่ะ
มันน้อยเนาะ
นี่ นี่หัวมัน จ้ะ
เฮ้ย ดินแกนคักเนาะ
เนี่ย เออหัวกูปุ๊กเนี่ยเอ้า
มีแต่หิน
โคตรโง่อยู่หัว
<laughs> หัวน้อยเด้อค่ะเนี่ย
ตัวนี้ เดี๋ยวเครือนึงดิ นี่ก็น้อยอย่าง
อีกเครือหนึ่ง
มันดินแก่มันลงบ่ได้สัน มันบ่เฮือนดินอ่อนดินอ่อนมันไหลลงเลยได้
นี่ดินมันแกนเนาะ นึกว่าจะได้หัวใหญ่ๆเหมือนเมื่อกี้
บ่ได้ดอก เนี่ย เฮ้ยหักซ้ำ
หักอีกแล้ว
เออ
แต่ยาวบ่อันนี้คือหักไว้แท้
มันสั้นนี่นะเนี่ยหัวมันนี่ก็รู้จักเนี่ย
หัวน้อยๆเนาะ นี่
เบิดปะ
ไปหาต่อค่ะ จะมีอีกปะ
พูดพูด นี่ เบิดเครือเครือมันก็มีอยู่แล้วนี่ เครือน้อย
เจอแล้ว ได้ที่แล้ว
เนี่ย
ได้ที่แล้วก็ขุด ส่วนมากก็มีแต่มันเทียนอะเนาะ
มันต้องมันลายหายาก
มันนกมันลายหายากแล้วทุกวันนี้
อันนี้ลงลึกกันหัน
ฮะ
อันนี้ลงลึกกัน
ลงลึกเหรอ
ที่ลงตาม
ดินสุ่มเนาะ
นี่เหรอวะ
ดินมันสุ่มไงเลยลงลึก โอ้อันนี้แหงหน่อย แหงหน่อยไปหนา นึกว่าจะหัวใหญ่เนาะ
อัน แห้งเก่ามันเหรอแห้งเกิน
เห็นเครือใหญ่ๆนึกว่าจะหัวใหญ่กันคือจังที่เราเห็นมาแล้วเมื่อกี้
ให้เบิ่งดู นี่ตัวนี้ก็แท่ง คนละแท่ง
อ๋อเหรอ ไป สงสัยเราจะได้อีกหัวหนึ่ง นี่ สองแท่งนี่เหรอ
เบิดละ
อ๋อหมดแล้ว ออกไป นี่อยู่ติดถนนเลยค่ะ ขับรถผ่านมาเมื่อวานเนี่ยมาพอเนาะ มาพอก็เลยว่าเอ้ย
ตัวมันจะไปสรุปว่า
เดี๋ยวมื้อนี้คง มานี่เนาะ
ตัวมันเหรอ
มาขุดเอา อีกตัวหนึ่งเห็นแต่ว่าจำบ่ได้ว่าอยู่ใส่เนาะ
เฮ้ยว่า จำบ่ได้จริง
ลืมว่าเห็นอยู่แต่ว่าจำหม่องบ่ได้ไหม มีหอยมะพร้าวด้วยเพื่อนๆเมื่อวานนี้ไป เก็บมะพร้าวมาจากบ้านญาติมะพร้าวอ่อนๆเอามาไว้กินนี่แหละ
ไม่ถูกเลย ไป
มาเจออีกแล้วเด้อ นี่ต้องอยู่ริมถนน
โอ้โห
เครือบักใหญ่ว่าซั่น
มีแต่อาหารวันมีแต่ฮาก อันนี้ แต่ฮากอันท่านนี้
หือ
ฮากอัน ฮากอันเนี้ยฮาก
หากหยัง
ฮากไผ่
หากไผ่หลาย
เต็มเลย
ก็มีแต่กอไผ่เนาะค่ะนี่ นี่ก็ไม้ไผ่หวานเนาะ ไผ่ตรงหวานนี่ที่พวกเขาเอาไปเฮ็ดไอ้หน่อไม้ส้มก็อยู่ในนี่ล่ะ อยู่หน้าสวนเฮานี่ล่ะค่ะ ถ้าหน้าสวนก็จะรกแน่ ทางเขาก็จะเป็นป่าเลยเนี่ย
เป็นน้ำซะเดี๋ยวนะ
แม่นบ่เนาะบัด <laughs> แม่นบ่เนาะ
พี่เครือ
หือ บ่แม่นเหรอ
พี่เครือ
ผิดเครืออีก
พี่เครือ
อ่ะ
โอ้ย เครือนี่หรือเปล่าวะ
เครือใดเนาะบัด หลงเครือเมื่อกี้ ขุดผิดอีก ขุดใหม่
เครือเมื่อกี้นะ ลงนี่เหรอ
แม่นอยู่บ่
กูอยากตายไปห้าง
<laughs> ขุดผิดเครือ เครือนี่แม่นแท้ๆค่ะ ขุดยากเพราะว่ารากไผ่เนาะ มันยาวออกมาฮอดพี้แล้ว
เกิดลงไปแล้ว โอ้ หักซ้ำเลย
เสียดาย หักเลย
อ๋อ
เฮ้ย หัวนี่งามอยู่เด้อค่ะ
หักซ้ำหัวนี่
หัวนี่งามอยู่นี่ หักซ้ำ หักเคิ่งเนาะนี่ ว้าว ยาวๆอยู่เด้อนี่ ยังอีกอยู่เด้อค่ะ
แต่ยังรักซ้ำเลยเนาะ โอ้ พี่
ได้มาแล้ว
อ๋อ
นี่ นี่ ถือว่ายาวอยู่เด้อค่ะนี่ หัวนี่ยาวเลยแหละ มีอีกบ่
หัวเสือให้กัน
มีอีก อยู่ข้างในบ่ ทางนี่มีอยู่ตัวนี้ ได้ออกมาแล้วจ้ะ แบบอีกหนึ่งหัว อันนี้มันขาดแต่ว่ามันลึกแฮงค่ะ พ่อบ้านก็เลยว่าพอแล้วว่าซั่นเอาส่ำนี้ละ
นี่เดี๋ยวคุณทำ
<laughs> ขุดเมื่อยแล้วว่าซั่น โอเคพอแล้ว เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเมืองกันว่าเฮาได้หลายปานใดเนาะ
นี่ไง ปูเสืออันมะพร้าวอ่อนเลย
<laughs> นึ่งแล้วก็ขูดใส่มะพร้าวอ่อนแล้วก็ใส่น้ำตาลเนาะนิดนึง เดี๋ยวแป๊บนึงให้เพื่อนๆเบิ่งกันว่าเฮาได้หลายส่ำใดแล้ว นี่ ได้หลายอยู่เด้อค่ะถึงหัวหน่อยๆก็มีเนาะนี่พอได้หนึ่งเนาะค่ะเพื่อน
เดือนนี้ละเขาขุดเดือนตุลา
นี่ก็คือ มันเทียนส่วนมากก็ได้มันเทียนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะคลิปนี้เขาก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณนะคะแล้วพบพ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ